อยู่นี่ค่ะหัวแบบนี้คนเดียวนะ
วิ่งโซซัดโซเซครับนี่ครับ
ห่วงพ่อห่วงเนื้อนะเบญจวรรณนี่ก็ยังห่วงอยู่นั่นแหละ
นี่ครับ เฮ้ย
รู้กันสิ
พี่แมว
อะไรอ่ะ
ดูสิเนี่ย อะไรเนี่ย
แหมมือเหนียวซะด้วย
ขี้ขโมยด้วย พี่แมวดูสิอะไร
หายตายแล้วผู้ชาย
ผู้ชาย พี่แมวดูสิ เอาออกไม่ที
มาแล้วครับไอ้นนท์ มาล้มข้างแมว นี่ ทำเป็นเรือเกยตื้นทีนะ
เดี๋ยวก่อน เบญจวรรณ รู้สึกหน่วงหลังมากเลย
นี่พี่แมวเลือดเต็มเลยเนี่ยเอาออกไปทีสิ
ก็เบญจวรรณดูว่ามันเลือดออกมาขนาดเนี้ย
นี่ เยอะมากๆเลย
เบญจวรรณ
ฮะ
ใครอะ
ก็นั่นน่ะสิรู้จักไหม
ดูสิ เดี๋ยว
พี่แมว
เบญจวรรณ
ฮะ
สงสัยแถวนี้มันต้องมีขอนไม้แน่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่นึกก่อนใคร เนี่ยนึกไม่ออกเลยเบญจวรรณเดี๋ยวก่อนหน้าคุ้นๆมากเลย
ดูดีๆ
ดูสิ
รู้จักหรือเปล่า ออกไปสิ
เป็นไง มัน จะขมอะไรขนาดนั้น เบญจวรรณ
ใครนะพี่แมวอะ
รูปร่างหน้าตาดีมากเลยอะ
เป็นไงบ้างพี่บอล
เลือดเต็มตัวเลยเนี่ยนะ พี่นี่มองหน้าตาดีไปหมด
ก็มองแต่หน้าตาเนี่ย
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
พี่แมวดูเขาซิเป็นอะไรไหม
ไม่รู้จมูก ไปหย่อนลงไปในไหปลาร้าแน่เลย
โอ้ย ช่วยด้วย
โอ๊ย ช่วยด้วย
โหพี่แมว
กระแทกรุนแรงมากเลยอ่ะ
สงสัยจะเจ็บมาก
โอ้
ก็นั่นน่ะสิ
ย ไม่มีใครเลยเหรอ
โอ๊ย มีผู้หญิงว่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่แมวดูซิ
ก็ดูอยู่
โอ้ย กี่คนวะ
โอ๊ย สองคนพอดีเลยว่ะ
เหรอ พอดีเลยไง โอ้ย สวยไหมวะ
ขอบคุณนะคะ
ส วยคนไม่สวย
ไม่ใช่กูหรอกที่ไม่สวย
ไหน
มันตัดมุก
เองอะไรเป็นตะวัน
โอ้
รูปร่างไม่ดีไปไกลๆพี่
ใครเป็นจวันเหรอ
โอ้ยให้หนูมั่งอะ
จะบ้าแล้วเนี่ย
พูดแล้วไม่อายด้วย
อ๋อพี่อ่ะ
พี่แมว ดูท่าทางจะเจ็บหนักนะเนี่ย
ดูสิ
อ่ะ
อ้าวแล้วมึงยังไงล่ะอ่ะ
ไม่ ไม่ได้อ๋อขอบคุณครับ โอ้ย
เออแล้วได้จริงด้วยเว้ย
นี่ลงได้เป็นไงมั่งโดนหลังสาบเลย
ฮะ ใช่ลุง
ช่วยเขาหน่อยสิ
แผลเลอะเลย
เอ้ย ไอ้ สนใจเห็นไหมไม่สนใจ หลังสาบเลย
ลุง
ฮะ
ผู้หญิงสวยไหม
สวยคนไม่สวยคนว่ะ
แล้วลุงชอบคนไหนวะ
โอ้
ใช่
ยลุงชอบคนที่มีไฝอ่ะ
แน่ใจนะลุง
ไม่เถียงเลย
พี่แมวมีไฟอ่ะ
เอามีไฟได้นะ
มีไหม
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้ย
มาผิดงานเปล่า
หายโหเป็นนาคเลย
เป็นอะไร
มันโหอ่ะ
ไปหิ้วทำไมเล่า
มางานแต่งน้องฟ้าเลย
เออเป็นวัน
ใครไปดูก่อน
หาย
พี่ก่อนไหม
พี่ใช่ไหม
จ้ะมั้ง
เออ
ไป
พี่เข้าไปดูเอง เออ ถูที่แม่ต้องมาเที่ยวหลังเวอะหวะไปหมดเลย เออ คุณจ๊ะ
จ้ะ
คุณจ๊ะ
คุณกินอะไรมาเนี่ย
จะบ้าเหรอคุณจ๊ะ
ไหนจ๊ะ
เป็นอะไรมาจ๊ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะครับคุณ
อะไรจ๊ะ
คุณมีไฝหรือเปล่าครับ
อ้าวคุณมีจ๊ะดูสิเป็นเบลอเลย
โอ๊ย โอ๊ยมีไฝ
เป็นไรพี่แมว
เป็นวัน
ไป มีไฝ ของลุงนะ
เขาว่าพี่สงสัยไม่ถูกโลกว่ะเป็นวัน
เอองั้นเดี๋ยวฉันไปดูเองนะจ๊ะ
เขาฝากมาให้ลืม
แล้วก็ไม่ ร้อง
เออ คุณจ๊ะ เจ็บตรงไหนบ้างไหม บอกฉันสิเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนครับคุณ อ๋อ คุณมีไฝหรือเปล่าคะ
อ๋อฉันไม่มีหรอกจ้ะ
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีจ้ะ
ค่อยยังชั่วหน่อย
เอ้ย นี่ ฉวยโอกาสอีกแล้ว
ไม่รู้
อะไร พูดอีกแล้วรู้เปล่า
ง่วง ไม่ต้องตายลูก
ขอ
ถ้าจะผ่อนเข้าไปใส่ซิปแล้วมันก็ไม่รูด
ซิปแตกแทบทุกงาน
ต้องมีปัญหา
อีอ้วน
ว่าคนอื่น ไม่ดูตัวเองเลย
ซิปก็ไม่ขาดป่ะ
ตลกอะไร
ก็เข้าไปใส่ที่ว่างๆเอา มายืนทำไมไอ้โบกลมไงบ้า
มันร้อน
ก็ไป
โอ๊ยช่วยหนูมั่งเลย
พี่แมวฉันไปดูก่อนนะ
ไปดูที่ไป
จ้ะ เออ คุณคะ คุณเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหน
โอ้ยเขายังชั่ว
เฮ้ย พี่แมว
ไอ้เหนียวใส่ผิดคนว่ะ
มีไหวเปล่า
ไม่มีจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรชอบ
แล้วกูล่ะ
ไหนบอกชอบแบบมีไฟไง
ว้า
พี่แมว
โอ้ย มาสักทีเด้ เฮ้ย เฮ้ย
เล่นตัว
โอ้ยมึงมาเลย
เออไปก็ได้ พี่ตะวัน ระวังตัวอย่าไปไหนนะอย่าห่างพี่นะเดี๋ยวพี่
จ้าจ้าจ้า
ดูอาการก่อน ไม่น่าไว้ใจเลยอย่าไปไหนนะน้องนะ
ระวังตัวด้วยนะ
ตายแล้วดูสิเลือดตกมาเชียวตายแล้ว ประธานโทษนะคะคุณเป็นอะไรคุณเจ็บตรงไหนคุณเป็นอะไรคุณมีปัญหาอะไรคุณเจ็บตรงไหนใครทำอะไรคุณบอก
พี่แมว เจ็บไหม
มึงลองไหมเบญจวรรณ ถามได้
ถามว่าเป็นห่วง
ยิ่งไม่มีอยู่
โอ้เป็นไรอ่ะ
ถามได้รอมาตั้งขอนเลย อีพวกนั้นขำ ขอโทษนะคะ ดูให้ทีเลือดไหลไหม
ไม่ไหลอ่ะ
เบาๆเขาหน่อยสิ
เลือดไม่ไหลแต่กำเดาไหล
ประธานโทษนะคะ
จมูกเป็นไรไม่ทาแป้ง
กูก็ว่ากูโบกนานเลยนะ
เออ
ประธานโทษนะคะนี่คุณเป็นอะไรมาคะเนี่ย
ถูกฟันขามาครับ
ฟันขาแล้วทำไมแขนเบี้ยวขนาดนั้นน่ะ
คือว่าคนร้ายมันจะฟันขาผมแต่ผมเอาแขนรับมันก็เลยโดนแขนผมอะ
อ๋อเหรอ
แย่แล้วเจ็บ
ตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะประธานโทษนะคะและที่ร้องโอดครวญเมื่อกี้จะให้ช่วยอะไรจ๊ะ
ซื้อยาให้หน่อย
ยาจะเอายาอะไรล่ะจ๊ะ
ยาน้ำเบบี้ดออะฮะ
ตายแล้วคุณพระคุณเจ้ายาอย่างนั้นใช้ไม่ได้
นะ
คุณเนี่ยนะก็ต้องใช้ ข้าวเกตผสมกระดอค่ะ
ชื่ออัปปีทั้งคู่เลย
จะบ้าเหรอ
นี่
คะ
ขอโทษนะครับคือชื่ออะไรนะ
ค่ะ ฉันเหรอคะ ไม่อยากจะบอกเลยน้องแมวค่ะ
เฮ้ย ชื่อของกันนะ
คุณเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรจ๊ะ
ผมชื่อหล่น แมวหล่น
โหเจ็บใจห่าเลย
คุณครับ ไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยัง
คือ แฟนเหรอคะ เดี๋ยวก่อนคือว่า ก่อนที่คุณจะมาถามอย่างเงี้ย ฉันมีคำถามจะถามคุณ
อ่า
เออ
พี่แมว
เป็นผู้ชายใช่ปะ
เอา ผู้ชายดิ
แมว
แต่หน้าเรามันหวานเหมือนทอมแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้วก็ มีไอ้นั่นปะ
พูดให้ดีนะครับ อย่าแย่เสือหลับนะครับ
ชอบเลยกูอ่ะ
ไอ้ลิเกสลิม
อ้าว โถ อะไรนะ สวยค่ะสวย
ตากแดดมาเนี่ย
จีนมาเชียร์ ถามเนี่ย
ถามอะไรแล้วไอ้นั่นนะอะไรล่ะครับ
อะไรแล้วก็ระเบิดอะ
ระเบิด
จ้ะ
โอ้ยตายแล้ว ผิดคาดที่แล้วน้องเอ้ย มันถามถึงระเบิดเราไม่มี
พี่แมว
เราจะไม่
ก็บอกว่าไม่
เคยไปฆ่าใคร
มี
อะไรจ๊ะ
ไม่มีหรอกครับระเบิดที่เฟี้ยงแล้วคนตายยังไม่มีหรอกครับ
อุ้ยไม่ใช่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 ระเบิดอย่างนั้นค่ะระเบิดที่ทิ้งและคนท้องมีไหม
ระเบิดที่ทิ้งแล้วคนท้อง
จ้ะ
อ๋อมี
พี่แมว เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โหพี่แมว
มัน
คุณห้ามเพื่อนคุณหน่อย
สิมันจะกระชับฉับไวขนาดนี้ เออ คือเดี๋ยวก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อนนะ คือว่ายังไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ถามดู เพราะว่าก่อนจะถึงขนาดนั้นเนี่ย คุณต้องขอฉันแต่งงานก่อนนะคะ
ฮะ อ๋อ เพราะว่าพ่อแม่สอนมาดีอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้เลยสิคะเป็นลูกผู้หญิงอะค่ะ
ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอคุณแต่งงานเองครับ
ค่ะ
ทำหาวิธีให้หน่อย
แมว
จะแต่งงานกันแล้ว
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปดักกระบาลพ่อมึงไปเลย
เอ้า
พี่เมื่อกี้ก็หมอน
แก้ว
อันนี้ส้นตีนเลย
ลงไปทำเขาได้ไงแล้วเป็นผู้หญิง
ด่าพ่อพี่อ่ะ
เขาอาจจะแค่หยอกเล่นก็ได้
อย่ามาหยอกมาหยอกนะเว้ย
โอ้แค่พูดถึงพ่อแค่นี้เอง
เป็นไงบ้างน่ะ เจ็บไหม
ถามอีกแล้วโดนบ้างไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็น ไปทำแบบนี้แล้ว
เป็นห่วงเฉยๆ
ถามจังเลย